สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบได้ inspiration มาจากแคมเปญ YOUnique LUNA จากแบรนด์ foreo ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขามีจุดยืนในการเป็นกระบอกเสียงสนับสนุนให้ทุกคน be yourself be unique นั่นเองค่ะ ซึ่งเบนะคะก็ได้รับเกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะคะ ที่เราออกกำลังกายทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราเกลียดตัวเองนะคะ แต่เพราะว่าเรารักตัวเองจนอยากจะทำให้เราดีขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้เบก็เลยจัดมา 5 ท่านะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ลองฝึกกัน ถ้าเบทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารักตัวเองในแบบของตัวเรากันดีกว่าค่ะ โอเค เริ่มที่ warm up jumping jack ค่ะ อันนี้ท่าที่0นะคะ เรายังไม่นับหนึ่งนะคะ ขอ jumping jack ก่อนนะคะ วัดแขนขึ้นเกร็งหน้าท้อง ขาแยกออกกว้างๆแล้วดึงกลับมานะคะ วันนี้ 10 นาทีแบบคุ้มค่าแน่นอน ท่าแรกนะคะ High knee run ค่ะ อีก 5 วินาทีนะคะ เราจะเริ่มกัน แล้วเตรียมตัวกับ High knee run นะคะ ปลายเท้าจิก mat นะคะ ดึงเข่าขึ้นมา แล้วแกว่งแขนสลับนะคะ อย่าลืมหายใจด้วยนะคะ นั่นแหละ นั่นแหละ เกร็งท้องเกร็งท้องมาดึงเข่าท่าโปรดท่าแรกค่ะฮู้ดีมาก ดีมาก ดีมาก พัก5วิเวขออีก 3 เซตค่ะ ท่านี้นะคะ cardio ด้วย แล้วก็เน้นหน้าท้องด้วยนะคะ ไป และที่สำคัญน่องของเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าปลายเท้าเราจิก mat แล้วก็ติดสปริง เด้งมันขึ้นมานะคะ ดึงเข่ามา เกร็งหน้าท้อง แกว่งแขนสลับด้วย นั่นแหละ นั่นแหละฮู้ขออีก2เซตค่ะ แล้วไปค่ะฮึบสู้สู้สู้มาฮู้ฮึบฮึบ10 วิ10 วิดีมากค่ะ ส้นเท้าเบ แทบจะไม่แตะ mat เลยนะคะหนึ่งเซตสุดท้ายค่ะ แล้วไปค่ะท่าโปรดท่าที่2นะคะ burpee to squat ไม่ต้องกระโดด ดีมาก ดีมากมา10 วิสู้ๆ <laughs> แล้ว ท่าที่2ค่ะ burpee to squat นะคะ ใช้กล้ามเนื้อทั้งตัว ลงไปเป็น plank กดก้นลง ขึ้นมา แล้ว squat ค่ะ ดีมาก กดก้นลงขึ้นมา ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ใช้ทั้งตัวค่ะท่านี้ เยี่ยมมาก แล้วย่อ แล้วขึ้น พัก5วิค่ะขออีก3เซต เวลาที่ลงไปแพลงกดก้นลงเกร็งหน้าท้องนะคะหัวไหล่อยู่บนข้อมือของเรา ขึ้นมากางเข่าออกขึ้นมาเกร็งก้น ดีค่ะ แล้วลง ขึ้น เยี่ยมมากค่ะ ฮึบ สู้ๆมา แล้วย่อ แล้วขึ้น ขออีก2เซตค่ะ แล้วไปค่ะ ดีมาก ฮึบ แพลงค่ะกลับขึ้นมา squat plank กลับขึ้นมา เปิดเท้าออกขึ้นมาเกร็งก้น แล้ว ลง ขึ้น1เซตสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะไปท่า3นะคะ ขึ้นมา squat ค่ะ หายใจด้วย หายใจเข้า ขึ้นมา หายใจออก ดีค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ท่าต่อไปนะคะ plank knee to chest ค่ะ เป็น plank ดึงเข่ามา ดีมากดีมากดึงเข้ามาฮึบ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 ฮู ดึงเข้ามาหาอกของเราเกร็งหน้าท้องกดก้นลงแล้วดึง ดึง เวลาดึงหายใจออก พักค่ะขออีก3เซต ขึ้นมา ดึงเข้ามา สู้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 ดึงเข้ามา เฮ้ย ดีมาก ฮึบฮึบ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ ดึงมา เวลาดึงเกร็งท้องขออีก2เซตค่ะ เซตท่าไว้เลยนะคะขึ้นแพลงแล้วดึงเข้า ฮึบ เยี่ยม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 ไป เฮ้ย ฮึบ ดีค่ะดีค่ะ แล้ว ขออีกหนึ่งเซต สุดท้าย ตั้งมาแล้วดึง ดึง ดึง พยายามรักษาระดับแพลงเอาไว้นะคะก้นไม่ยกขึ้นสูง นั่นแหละนั่นแหละท่าต่อไปท่าโปรดท่าที่4เน้นแผ่นหลังนะคะ swimmer ค่ะ ลงไปนอนคว่ำเลยนะคะ ว่ายน้ำทิพย์ค่ะทุกคนเพราะว่าไปว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ว่ายทิพย์แบบนี้นะคะ วาดแขน กว้างๆดีค่ะ ใช้หลังของเราทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงก้นด้วยนะคะเนี่ยเวลาที่เรา ยกขาหลังขึ้นมาทีละข้าง พักค่ะขออีก3เซต เซตท่าค่ะแล้วไป ฟู ดีมากมา พยายามแบบไม่แตะพื้นนะ ยกแขนขึ้นมา ใช้หลังค่ะ ฮึบ ขออีก2เซตค่ะ เซตท่าแล้วไปค่ะ ดีมากดีมากมาฮึบ แขนเหยียดยาวนะคะแล้วก็วาดเป็นวงกลมไกลๆกว้างๆใหญ่ๆฮึบ วู้1เซต เตรียมตัวแล้วไปค่ะ เสร็จท่านี้ จะเป็นท่าโปรดท่าสุดท้ายนะคะลองเดาดูว่าท่าไหน เฮ้ย ยังอยู่ที่การนอนนะคะ plank hip twist นั่นเอง ดีมากค่ะ และสุดท้าย elbow plank นะคะเราจะ hip twist นะคะ กดก้นลงค่ะแล้ว twist มา พยายามกดก้นลงในท่า plank นะคะเวลา twist หายใจออกแล้วขอ twist แบบใกล้ๆตัว ไม่ต้องวงใหญ่นะคะยิ่งวงเล็ก ยิ่งใช้เอวเยอะนะคะ เยี่ยมค่ะ ขออีก3เซต ตั้งศอกไว้นะคะหัวไหล่ตรงกับข้อศอกของเรา ดีค่ะ โอ้ twist มา ดีมากมา ตืดตืดตืดไปฮึบ ขออีก2เซตสุดท้ายค่ะ ขึ้นแพลงค่ะ พักที่ไม่พักนะคะ twist มา สุดยอดมา คุ้มคุ้ม ฮึบ ดีมากดีมาก และ พักค่ะ1เซตสุดท้ายไปเลย ฮู้ twist twist ฮึบ สู้ๆค่ะ เติร์ดมา10วิสุดท้ายค่ะ twist มา ฮึบ
Activity completed.
ฮู้ เก่งมากค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือ 5 ท่า 5 top picks นะคะที่เบจัดมาให้ทุกคนได้ฝึกกัน เบทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ แรกๆที่เบออกเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันออกไปแล้วก็พักไปนะคะ สุดท้ายพอฝึกไปเรื่อยๆเราก็แข็งแรงขึ้นเองนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนอย่าเพิ่งท้อ พูดถึงตอนที่เบเริ่มออกกำลังกายแรกๆเนี่ยก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบาง เราจะออกกำลังกายหนักๆไปทำไม จะยกเวทหนักทำไม ทั้งต่อยมวยหรือว่ากายกรรมฉีกแข้งฉีกขาน่ากลัวอะไรอย่างนี้ มีกล้ามเยอะไปบ้างไม่สวยชอบแบบเก่ามากกว่าบ้างนะคะ ตอนแรกๆที่เราได้รับคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยเราก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าเราก็ทุ่มเทไปเยอะนะคะ สุดท้ายเราก็ลองมาพิจารณาตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วรู้สึกว่าก็เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ เบก็เลยอยากจะสนับสนุนให้ทุกๆคนนะคะ มั่นใจในตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ใส่ใจคำวิจารณ์ลบๆให้น้อยลงค่ะ ทุกคนที่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะ body type แบบไหน เราก็ดูดีได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวที่ออกกำลังกายนะคะ หน้าของเราก็ออกกำลังได้เหมือนกันค่ะ แค่นวดวนเบาๆทำความสะอาด แล้วก็ดูแลผิวพรรณของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะมี skin type แบบไหน เราก็สวยมั่นใจได้เหมือนกันค่ะ แค่มี foreo luna 3 ค่ะ Luna 3 นะคะ เป็นเครื่องล้างหน้าที่สามารถขจัดสิ่งสกปรก คราบเครื่องสำอาง คราบเหงื่อความมันบนใบหน้าได้อย่างหมดจด แต่ว่าอ่อนโยนต่อผิวของเรานะคะ เขาจะมีแอปที่สามารถ sync กับตัวเครื่องได้นะคะ ที่เราปรับระดับความสั่นได้ แล้วตัวเครื่องนะคะจะมีการสั่นทุก 15 วินาที เพื่อเป็นสัญญาณให้เราเปลี่ยนมุมหน้าในการล้างนะคะ พอครบ 60 วินาทีก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ Unique LUNA เป็น Luna 3 ค่ะ เครื่องล้างหน้าตัวดังรุ่น Limited Edition นะคะ ซึ่งทางแบรนด์เขาตั้งใจปรับลุคใหม่ ให้มีสีสันที่แบบสวยสะดุดตาแล้วก็หลากสีสันแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ที่สำคัญคือผลิตมาแค่ 100 เครื่องในโลกนี้เท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแคมเปญพิเศษนี้นั่นเองนะคะแล้วเบก็ได้รับเกียรตินะคะมาเป็นเจ้าของ 1 ใน 100 เครื่องนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เรารู้ไหมคะว่า foreo เนี่ยเขาย่อมาจาก for everyone นะคะ ซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆ แบรนด์นี้สำหรับทุกคนทุกเพศและทุกวัยนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารแล้วก็กิจกรรมจากรอบโลกนะคะ เข้าไปเลยค่ะที่แพลตฟอร์ม BeYOunique นะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องได้รับพลังงานบวก แล้วก็ inspiration ดีๆ ที่เขาส่งต่อมาจากทั่วทุกมุมโลกแน่นอนค่ะ